ข่าวดีสำหรับต้นข้าวมาอีกแล้วค่ะทุกคน กับเรื่องของการร้องเพลงฟรี ไม่มีลิขสิทธิ์ ในโลกของเสียงเพลงบางครั้ง เสียงหนึ่งก็สามารถพาเราย้อนกลับไปสู่ความทรงจำและอีกเสียงหนึ่งก็อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจใหม่ที่เราเฝ้ารอ เรื่องราวของวันนี้คือเรื่องของสองรุ่น รุ่นพี่ในวงการผู้มากด้วยประสบการณ์ กับศิลปินรุ่นใหม่ที่เปล่งประกายด้วยความสามารถและความตั้งใจ หากพูดถึงนักเรียบเรียงดนตรีที่มีบทบาทสำคัญในวงการลูกทุ่ง ชื่อของหมูกิตติศักดิ์สายน้ำทิพย์คงเป็นหนึ่งในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย เขาเป็นเบื้องหลังของบทเพลงไพเราะมากมายที่อยู่ในใจแฟนเพลง ล่าสุด หมูกิตติศักดิ์ได้ประกาศเจตนาดีๆ ที่ทำให้หลายคนยิ้มได้ เมื่อเขาเอ่ยปากอนุญาตให้ศิลปินรุ่นใหม่ที่เขาชื่นชม อย่างน้องต้นข้าวสุปิยา สามารถนำบทเพลงลูกทุ่งแสนซึ้ง ชื่อว่า รักเพลงคิดถึง ไปขับร้องและเผยแพร่ได้ฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์แม้แต่บาทเดียว และใช่ค่ะ แม้ในขณะนี้ต้นข้าวยังไม่ได้ขับร้องเพลงนี้ออกมาอย่างเป็นทางการ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันอบอุ่น ที่สะท้อนถึงความรักในเสียงเพลงของทั้งสองคน ต้นข้าวสุปิยา นักร้องสาวดาวรุ่งที่กำลังมาแรงในวงการลูกทุ่งไทย ด้วยเสียงหวานใสที่แฝงพลัง และการถ่ายทอดอารมณ์อย่างลึกซึ้ง เธอไม่ได้มีดีแค่เสียงร้อง แต่ยังมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ จนทำให้ผู้ใหญ่ในวงการหลายคน เห็นศักยภาพและพร้อมจะสนับสนุน หนึ่งในนั้นก็คือ หมูกิตติศักดิ์ที่เห็นในความสามารถของเธอ และเลือกเปิดทางให้ โดยมอบบทเพลง รักเพลงคิดถึง ซึ่งเคยขับร้องโดยนักร้องมากฝีมืออย่าง ดาวใต้ปลายพญา ให้กับต้นข้าวนำไปตีความใหม่ในแบบฉบับของเธอเอง แม้ต้นข้าวยังไม่ได้นำเพลงนี้มาร้องในตอนนี้ แต่การที่เธอได้รับอนุญาตอย่างเปิดเผย ก็เป็นการแสดงถึงความเชื่อมั่น และแรงสนับสนุนที่สำคัญสำหรับแฟนเพลงที่คุ้นเคยกับบทเพลง รัก เพลงคิดถึง คงรู้ดีว่า เพลงนี้เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ ความรู้สึก เป็นเพลงที่ว่าด้วยความรัก ความคิดถึง และความทรงจำที่งดงาม ต้นฉบับจากดาวใต้ปลายพญา มีน้ำเสียงที่ลึก ซึ้ง และพาให้ผู้ฟังจมดิ่งไปในอารมณ์ และเมื่อจินตนาการถึงเสียงของต้นข้าวที่มีความหวานละมุน มีความละเอียดอ่อน หลายคนก็อดใจรอฟังเวอร์ชั่นของเธอไม่ไหว เพราะเธอคือหนึ่งในศิลปินรุ่นใหม่ที่ไม่ได้เพียงแค่ร้อง แต่เธอสามารถเล่าเรื่องผ่านเสียงเพลงได้อย่างน่าประทับใจ และนี่ล่ะค่ะ คือความสวยงามของวงการเพลงลูกทุ่งไทย เมื่อคนรุ่นก่อน ส่งต่อแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ ได้เดินต่อด้วยพลังใจที่เต็มเปี่ยม หมูกิตติศักดิ์สายน้ำทิพย์ไม่ได้เพียงแค่มอบลิขสิทธิ์ฟรีให้ต้นข้าว แต่ยังมอบความไว้วางใจ ความเมตตา และการยอมรับที่ศิลปินรุ่นใหม่ทุกคนใฝ่ฝันจะได้รับ และสำหรับต้นข้าวสุปิยา แม้จะยังไม่ได้ร้องเพลงนี้อย่างเป็นทางการ แต่การที่เธอได้รับโอกาสนี้ คือสัญญาณที่ดีว่าก้าวต่อไปของเธอจะยิ่งเปล่งประกาย แฟนเพลงหลายคนกำลังเฝ้ารอที่จะได้ฟังเสียงของเธอในเพลง รัก เพลงคิดถึง เวอร์ชั่นใหม่ ที่อาจเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่ต่างออกไป แต่ยังคงรักษาเสน่ห์ของต้นฉบับไว้อย่างงดงาม สุดท้ายนี้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเพลงหนึ่งเพลง แต่คือเรื่องของความฝัน ความเมตตา และการส่งต่อ คือแรงบันดาลใจจากรุ่นสู่รุ่นที่เกิดขึ้นจริงในวงการเพลงไทยของเรา เราขอเอาใจช่วยให้ต้นข้าว ได้ถ่ายทอดเพลงนี้ในแบบที่เธอเป็น และขอชื่นชมในน้ำใจของหมูกิตติศักดิ์ที่ยังคงยืนหยัดสร้างสรรค์วงการเพลงไทยอย่างจริงใจ และหากวันหนึ่งเสียงของต้นข้าว ได้ขับขานบทเพลงนี้ขึ้นมาจริง ๆ เราก็เชื่อว่ามันจะกลายเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่อยู่ในหัวใจของใครหลายคนไปอีกนาน และมีแฟนคลับหลายคนออกมาคอมเมนต์ถึงเรื่องราวนี้ ประมาณว่า พี่หมูเป็นนักเรียบเรียงเสียงเพลงลูกทุ่งเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ย้อนไป 40 ปีเคยฟังพี่หมูเล่นที่บาลานติโนคาเฟ่สายไต่เก่า บอกตรงๆ พี่หมูคือสุดยอดที่สุดในนักดนตรีสมัยนั้น จนมาเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานจนเพลงโด่งดังสุดๆ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นสมศรี 1992 ที่พี่ยิ่งยงร้อง กราบสวัสดีพี่หมูนะครับ และขอขอบคุณมากๆ ที่พี่หมูอนุญาตให้น้องต้นข้าวร้องเพลงเพลงนี้ และคนนี้บอกว่า ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ท่านเมตตาหนูต้นข้าวขับร้องเพลงของท่านมาณโอกาสนี้อย่างสูงครับท่าน ขอให้คุณท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตท่านและครอบครัวของท่านมีความสุข ชั่วชีวิตจะหาไม่ตลอดทั่วกาลนานเทินครับท่าน ผมอยากเห็นครูบาอาจารย์เจ้าของค่ายเพลงต่างๆ ได้เมตตาหนูต้นข้าวร้องเพลงของท่านที่เป็นเจ้าของอนุญาตขับร้องได้ ขอให้ทุกค่ายเพลงเอ็นดูเด็กหนูต้นข้าวด้วยเทินนึกว่าเป็นลูกหลานของท่านด้วยสักคนครับ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยครับท่าน หนูต้นข้าวเป็นคนแสนดีมากๆของพ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศและต่างประเทศ เงินรางวัลที่ได้รับมาทำบุญกุศลทุกอย่าง เพื่อการศึกษาเป็นกองทุนเด็กยากจน ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง สถานที่ต่างๆ ทำบุญวัดต่างๆ ที่ไปแสดงทุกงาน นี่และความดีจงสำเร็จมาทุกวันนี้ ท่านเทวดาท่านยมทูตคุ้มครองคนทำดีอย่างแท้จริงทุกท่านก็ได้บุญกุศลอันใหญ่หลวงครั้งนี้ด้วยทุกประการครับ สาธุสาธุ อีกคนกลับบอกว่าในฐานะคนใต้เพลงนี้เพราะมากๆค่ะ การันตี ยิ่งน้องต้องเพราะจับใจแน่ อย่างน้อยดาวใต้เสียชีวิตแล้ว แต่เพลงจะได้ฟื้นคืนชีพค่ะ ถือว่าเป็นคอมเมนต์และคำพูดดีๆ มากๆเลยค่ะ เพราะตอนนี้แฟนคลับน้องต้นข้าวก็มีทั้งการกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์เยอะแยะมากมายจากโพสต์ของคุณสมพร แจ้งโรจน์นักแต่งเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวในวันนี้ค่ะ หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป
แล้วก็ต่อไป อุ๊ยแป๊บหนึ่งนะคะ โดนหน้าหนู แล้วก็ ขอโทษค่ะ แล้วก็กลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่ม FC พลังเงียบจ้า เสียงปรบมือดัง ๆ เลยจ้า โห ดูแลกันมาตั้งแต่เริ่มเลย แม่ป๊อกนะคะ แล้วก็มีอากงอาม่าใช่ไหมทุกคนเลยนะจ๊ะทุกคนเลย วันนี้ยังรักกันอยู่ ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ แล้วก็กลุ่มด้อมของเฮียหมู เสียงปรบมือด้วยจ้า อยู่ตรงนู้น หล่อหล่อ <laughs> เยอะมากเลย แล้วก็ทุกกลุ่มทุกกำลังใจเลยนะคะเฮ้ยวันนี้พี่ณเดชน์มาด้วยนะคะ ใครเจอพี่ณเดชน์มั่ง ไหน ใครเจอพี่ณเดชน์ยกมือหน่อย พี่ณเดชน์หนูอยู่ไหนเนี่ยแอดเจี๊ยบจ๋า พ่อพ่อแม่แม่หนูกระซิบนะคะ กระซิบกดติดตาม ช่องต้นข้าวสุปรียา Official กันหรือยังจ๊ะ ติดตามแล้วใครยังไม่กด ต้องไปกดนะคะ จะได้รับรู้ข่าวสารเป็นคนแรก หนูเข้าไปอ่านตลอดเลยนะคะ คอมเมนต์ หนูอยากรู้ว่าพ่อพ่อแม่แม่อะคิดเห็นยังไงบ้างกับสุปรียามหาลาภใครได้ดูบ้างจ๊ะ หนูใช่หนูว่า EP 1 กับ EP 2 มันแบบธรรมดาไป เดี๋ยว EP 3พ่อพ่อแม่แม่รอฟังข่าว จะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากเห็นครูนิวพูดว่าจะให้พ่อ